สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับพี่ส้มโออีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุซอแสงมงคลสาขาโรจนะของเราค่ะ วันนี้พี่ส้มโอมีรถมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะคะกับเจ้าคันนี้เลย 4 ประตูยกสูงเกรด Z นะคะ เครื่อง 2002 Max Force ของเรานั่นเอง คันนี้นะคะเห็นหล่อๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับชุด S-Sporty รอบคัน เดี๋ยวพามาชมนะคะว่า คันนี้นะคะมีออปชันแล้วใส่ชุดแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะคะ มาชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็แต่งในการใส่ชุด S-Sporty เข้าไปนะคะ ก็จะมีตัวนี้ครอบสีดำกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ครอบดำตัดแดงนะคะ แบบนี้เลยด้านหน้าของเขาตัวยกสูงจะเป็นแผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ แล้วตัว S-Sporty ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของทางด้านข้างนะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่า คันตัวรุ่น Z นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า by projector แล้วนะคะ by beam projector แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมไฟ daytime แบบนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะใส่ชุดซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้เพื่อให้รถดูดุดันออกแนวสไตล์ออฟโรดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เป็นสติกเกอร์ของ S-Sporty นั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟด้านข้างนะคะ ก็จะครอบกระจกมาเป็นดำตัดแดงให้แบบนี้เลย มาในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้พี่ส้มโอจัดเปลี่ยนล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ให้ลูกค้าคันนี้เรียกว่าลายใบพัดนะคะ สีดำตัดแดงนะคะ accessory ตัวน็อตครอบดุมนะคะ แล้วก็ครอบเบรกตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นชุดสีแดงนะคะ รัดด้วยยาง 265 60 R18 นะคะ นี่เป็นยางแบบมีลายแบบนี้เลย ใครชอบสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถแจ้งพี่ส้มโอได้นะคะ ว่าอยากได้รถหล่อๆสไตล์นี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเราไม่ได้โหลดหรือว่าจะทรง อันนี้จะเป็นทรงเดิมของตัวรถเลยนะคะ ไม่ได้มีการโหลดเนาะในส่วนของฟิล์มนะคะ ตัวนี้ก็จะติดฟิล์มให้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม สีดำนะคะ 60 80 นะคะ เราก็จะมีกันสาดให้แบบนี้นะคะ ในชุดของโปรโมชั่นเรานะคะ นี่ แล้วก็มือจับนะคะ มือจับ ในรุ่น Z จะเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะด้านหลังคาด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ติดเพิ่มนะคะ เป็นตัวสปอยเลอร์สีดำนะคะ มาพร้อมกับชุดนี้ ด้านหลังนะคะของเราก็จะมี ซุ้มล้อนะคะ ติดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดสติกเกอร์ S-Sporty แบบนี้เลย ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายไฟท้ายของเขาก็จะเป็น Triple Armor แบบนี้นะคะ 3 ชั้นเป็นไฟท้ายตัวใหม่ของเรานั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ตัว Z นะคะ เครื่อง 2.2 Max Force ติดมานะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราจะมีตัว กันชนด้านหลังนะคะ เพื่อให้ขึ้นลงได้สะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ มือจับนะคะเป็นสีเงิน แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยแบบ DVN นะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของทางด้านในกันค่ะ พามาชมในส่วนของด้านภายในนะคะของรุ่น Z นี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นตัวหนังนะคะที่ บุมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมปุ่ม multifunction นะคะ ที่พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ควบคุมเครื่องเล่นที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมี cruise control มาแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนัง Coolmax แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของรุ่น Z จะเป็นเบาะหนังมานะคะ แล้วก็ในส่วนของทางหน้าด้านหน้านะคะ ก็จะมีจอขนาด 8 นิ้วแบบนี้เลยค่ะ จอนะคะก็จะเป็นจอระบบสัมผัสนะคะ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ เกียร์ธรรมดาจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้เกียร์ออโต้ใหม่ของเราก็มีเป็นเกียร์ออโต้แบบ 8 สปีดนั่นเองค่ะ สำหรับกุญแจของรุ่น Z นี้นะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้ลูกค้า 2 ดอกแบบนี้นะคะ ในส่วนของล็อกเบรก ล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะ เราติดตั้งมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าแบบนี้นะคะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ นิดนึงนะคะในส่วนของหลังคา บุหลังคาตรงนี้ในส่วนของรุ่น Z จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถหล่อๆแบบนี้โปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง 69,900 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ มาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ตกแต่งรถให้ลูกค้านะคะแล้วก็ จดทะเบียนลูกค้าจบได้ตามโปร ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถจองรถออนไลน์กับพี่ส้มโอได้นะคะ ทั่วประเทศมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไร ค้าขายพนักงานนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาพี่ส้มโอได้ที่เบอร์ 0959564239 ค่ะ แล้วโทรมานะคะ บ๊ายบาย